สวัสดีมนุษย์และมนุษย์
ต่างดาวทุกท่านมาอยู่กับ
ช่อง PeachTVK นะ โอเคเราลองมาเล่น เรามารีวิวการ์ดอีกแล้วนะโอเคเอาง่ายๆนะ เรามารีวิวการ์ดอีกแล้วเดี๋ยวโฟกัสกล้องนะนี่ก็เป็น Dragon Shift เนาะ ก็คล้ายๆชื่อกล่องของ Magic World เลย นะชื่อเดียวกันเลยก็ว่าได้นะ อันนี้เป็น TB01 เนาะ ไอ้เจ้าของ Magic World เป็น TB02 เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสก่อน มาเริ่มเปิดเลยดีกว่า ตัวการ์ด ใน deck นี้ก็จะมี53ใบ มีแถมการ์ดสุ่ม1ใบด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดเลยดีกว่า โอเค เราเริ่มเปิดกันเลย เปิดปุ๊บ ทางด้านนี้ก็เขาก็ไม่ได้ให้สนามมานะ ต้องไป ซื้อของเจ้า ริวเอนจิทาสุคุเนาะ deck ของแจ็คไนท์ดากอนอ่ะเขาจะให้สนามมา อันนี้ก็เป็น กาโอเนาะ เจ้าลูกพี่เจ้าสุริยันนะ กาโอนี่ สวยเลยเนี่ยดูดิ นี่ดัมบังเกอร์ดากอนนะคู่หูของกาโอ มาเดี๋ยวเริ่มเปิดกันเลยดีกว่า ตัดออกไป เราใช้โซนบนแน่นกว่า จริงจะตัดตรงนี้ออกก็ได้นะเอาตรงนี้ออกก็ได้นะทุกคนเนี่ยสติกเกอร์นะ มา เริ่มเปิดมา ดัมบังเกอร์ดราก้อนแบบฟลอยเนาะ ต้องให้ ปรับแสงนิดนึง นี่ จ่าย1 gauge และ soul charge เดี๋ยวขออ่าน เอาขยับมากล้องใกล้ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ต้องการ ออกจากสนามเราสามารถนำ soul guard นี้เพื่อป้องกันการโจมตีได้ ก็เป็นการ์ดที่มี soul guard และเราก็ป้องกันการโจมตีของฝั่งศัตรูได้เนาะ ดัมบังเกอร์ดราก้อนนี้ ก็ใช้ได้เลย เริ่มแรกมาก็ใช้ได้เลย วางการ์ดไว้ตรงนี้ดีกว่า กล้องอาจจะเบลอๆหน่อยเนาะ การ์ดต่อไป ก็ เป็นสุดยอดมังกรเกาะเหล็กบัสเตอร์แคนนอนดราก้อน นี่ โฟกัสหน่อย นี่ความสามารถก็อ่านเองนะ เราจะอ่านแค่การ์ดแรกเท่านั้นนะ ต่อไปเป็น ดัมบังเกอร์ดราก้อนบาเรียเบเกอร์ นี่ โมเดลการ์ด รูปแบบงาน art งานวาดสวย ต่อไปเป็นพายบังเกอร์ดากอน นี่ monster size 2นี่ต่อไปก็เทเอาเรื่องอัศวินมังกร มาซาคา โด นี่ แนวโหดๆตัวนี้ ต่อไปเป็น เหมือนเขาจะให้มาอย่างละ1ใบเนาะ อัศวินมังกรอเล็กซานเดอร์ นี่ monster size 2อีกแล้ว ต่อไป เป็น ตีกอนเลดดากอน นี่ ถ้ามานี้ monster size 2และอัศวินมังกร แม็กซิมิเลียม แต่ละชื่อ อ่านยากพอสมควร ต่อไปก็เป็นอัศวินมังกรนะเหมือน deck นี้จะเป็นอัศวินมังกรเนาะ แนว สู้ไปพร้อมกับมังกรเนาะ อัศวินมังกรฮันนีบราน ฮันนีบราน นี่สวยใช้ได้เลย ต่อไปเป็นอัศวินมังกร นองดาร์ก โอ้ นองดาร์ก มังกร เท่เอาเรื่อง นี่สไปโซดอ โซเดอร์อ๋อสไปโซเดอร์ดากอนนี่สไปโซเดอร์ดากอน นี่ การ์ดนี้ก็เหมือนการ์ดที่เราเคยรีวิวไปก็เป็น ลาเทลคิวดากอน เหมือนเป็นมังกรสามัญประจำ deck นะ ต่อไปเป็นอัศวินมังกรลีโอไดดัสเนาะ อันนี้ กษัตริย์นักรบแห่งสปาร์ตาครับมาอยู่ในบัดดี้ไฟ ขี่มังกรอย่างเท่เลยครับ ต่อไปเป็นการ์ดเวทมนต์แล้วเนาะ ก็เป็น Dragonic Destroy ชื่อเท่เอาเรื่องนะเท่านี้ Dragonic Destroy เท่อีกแบบนึง Night Energy Night Energy ไม่ธง แล้วก็เป็น Dragon Shield โล่แห่งมังกรฟ้า ว้าวเอาเรื่องเลย โล่แห่งมังกรฟ้า โอเค การ์ดต่อไปเลยนะ ผนึกแห่งมังกร นี่สวย นี่การ์ดเวทมนต์ต่อไปเป็น Dragonic Heal การ์ดนี้ก็เป็น การ์ด heal ต่อไปก็เป็น ผืนฟ้าในกำมือ ดีมาก แล้วก็การ์ดต่อไปก็เป็น Twin Attack Tactic โอ้ ก็เป็น การ์ดเวทมนต์การ์ดเซต โอ้ต่อไป เป็นการ์ดเวทมนต์ Day of the Dragon รวมพลจักรพรรดิมังกร รวมพลพรรคพวกมังกรเนาะ อันนี้ก็เป็น Dragonic Shoot โฟกัสหน่อยโอเค นี่เท่เลย ต่อไปก็เป็น มัดเหล็ก Dragonicle การ์ดนี้ก็ เป็นการ์ด item ใช้ได้ อุ้ย การ์ดไม้ตาย การ์ดเกนกัวพาร์ทพิชเชอร์โอ้การ์ดนี้ดีครับ นี่ทำงาน art สวยมาก โอเค การ์ดต่อไปของเราก็คือนี่ buddy gift แล้วนะ เป็น buddy gift แล้ว คือนักสู้มังกรเดมอนโกดอล ว้าว เอ้ยนี่เท่ ข้างหลังก็เป็น buddy gift การ์ดต่อไปเลยแล้วกัน เป็น buddy gift ของดังบังเกอร์ดากอนบาเรียเบเกอร์เนาะ นี่ สวยเลย สวย ข้างหลังก็ประมาณนี้ เป็นใหม่ อ่ะโอเค เราไปดูการ์ดต่อไปก็เป็นของ Armor Knight แล้วเนาะ deck นี้ โอเค มันจะไม่ใช่ deck ก็มันเป็น booster เนาะ แบบ ซื้อ ของเจ้า Dragon World มา แล้วก็ซื้อของ Danger World มาเนาะ ก็เอาไอ้พวกเนี้ยมาใส่ในของ Danger World ได้ หรือใครจะเล่นเอากล่องเนี้ยที่เราซื้อมาไปเล่นเลยก็ได้นะ แต่อาจจะไม่ได้ครบเครื่องขนาดนั้น อันนี้ก็เป็น Armor Knight Demon เนาะ นี่สวยเอาเรื่องเลย ของปีศาจเนาะ Armor Knight อ่ะ มาดูการ์ดต่อไปเลย มังกรขวาน ดอเคส ประมาณนี้ สวยเอาเรื่องเลย โอเค การ์ดต่อไปเลยดีกว่า เป็นการ์ด Armor Knight Golem ติดปืนกลอย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะครับ ดูดิ สวยมาก มาดูการ์ดต่อไปกันเลยดีกว่า การ์ด Armor Knight Medusa จากตำนานงูที่แบบจ้องตาคนแล้วกลายเป็นหินเนาะ อยู่ในบัดดี้ไฟท์ติดปืนกลเลยครับ เป็นหินปุ๊บยิงกระหน่ำแต่อันนี้ก็ต้องเป็นเล่น เป็นแนววัดพลังเนาะ Armor Knight Medusa ประมาณนี้เลยก็ดี เราเห็น buddy gift ไปแล้วฮะเนาะ buddy gift ของเจ้าตัวนี้ นี่ buddy gift นักสู้ มังกรนักสู้ เดมอนโกดอน นี่ การ์ดใช้ได้นะเนี่ย ไปอยู่กับ Angel World โห Angel World ก็จะตึงคูณ ทวีคูณเลยเนี่ย มาดูการ์ดต่อไปเลยดีกว่า มังกรข้างซากัส โอ้โห เท่เท่เท่อยู่ นี่ อ่ะ การ์ดต่อไปเลย การ์ดมังกรกรงเล็บดาบ วาเคนอ๋อ สวยเอาเรื่อง มังกรมีมือเป็นมีดาบด้วย มีมือติดดาบ นี่ Armor Knight Succubus ว้าว ประมาณนี้ และการ์ดต่อไปเป็น มังกรทุ่งหญ้า กาลันเนอร์ โอ้ มองว่ามันเป็นไดโนเสาร์มากกว่ามังกรเนาะ เหมือนแรปเตอร์เลย อ่ะ ต่อไปเนี่ยถึงจะเป็นมังกรหน่อย มังกรทะลวง กาเอลคอนกา ว้าว สวยสวย การ์ดต่อไปเลย เป็นการ์ดมังกรเหินฟ้า คิวไฟ โอเค การ์ดต่อไปเลย มังกรสายลมโลหิต ฮีชิวซิก้า โอ้โห ชื่ออ่านยากอยู่เนี่ย monster size 1แล้วการ์ด Armor Knight กากอย โฮกากอย ตำนานจีด ตำนานจีดกากอย อ่ะ ต่อไปก็เป็นมังกรนักล่าสีน้ำเงิน กาก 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 ต่อไปเป็นการ์ดเวทมนต์แล้วนะครับ จิตรวมศูนย์ นี่ ดิว แล้วก็เป็นสายฟ้าพิฆาต แล้วการ์ดเวทมนต์ต่อไปก็เป็นฝ่ามือประกบดาบ แล้วการ์ดต่อไป ประกอบชิ้นส่วน ประมาณนี้ และการ์ดต่อไปรวมพลังต่อสู้ โอเค แล้วการ์ดเวทมนต์ต่อไปกฎแห่งการต่อสู้ การ์ดเวทมนต์ต่อไปก็เป็น คืน แห่งความป่าเถื่อน การ์ดเวทมนต์ต่อไป พลโอ้โหชื่อเท่อยู่นะถล่มพระสุธา ถล่มพื้นดินเลยครับ การ์ดต่อไปบัดดี้เฮล มาถึงไฮไลท์ของเราละ นี่ครับ ดูไว้ครับ12นักกษัตริย์ ปีเถาะซุยกะ ว้าวเป็น monster size 1ของ deck 12นักกษัตริย์เนาะไปทำ deck 12นักกษัตริย์ก็ได้ เท่เอาเรื่องเลย ไม่อันนี้ไม่เท่หรอกอันนี้สวยเลย เป็นน้องกระต่ายเนาะ อันนี้ก็เป็นให้มา12นักกษัตริย์เป็นกระต่าย อันนี้ดีกว่า พอดีชอบส่วนตัวนะการ์ดต่อไปเป็นการ์ดรีบีแล้วเนาะ ดากอนสโลนมังกรบันมังกรพลังมังกรรีบี ดาซีดาฮากา ถือว่าดีนะการ์ดรีบีให้มาก็เล่นได้ อันนี้ก็เป็นวายุข้าง หมายเลข0ฟ้าคำราม ฟุบุกิ แอนไมซุยซุมิ โอ้ ชื่อยาวไปไหน วีแต่มันโตไซส์3เลยนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ อารีบีก็เล่นได้ ต่อไปเป็นเวทมนต์ Over Crest Rebi ครับ Over Crest Rebi การรีบีต่อไป Nice one รีบี นี่ของ Magic World อันนี้ไม่ใช่การ์ดแล้วนะครับ ส่วนการ์ดสุ่ม หลังกล่องผมได้เป็นนี่หมัดเหล็กดาโกนิก ดาโกนัคเคิลนะ น่าเสียดายนะครับ ไม่ได้กาเกนจัวพาร์ทิเชอร์ เดี๋ยวการ์ด3ใบก็ขึ้นไว้หน้าจอนะ มีอะไรบ้างเนาะ ส่วนให้มาก็เป็นนี่ การ์ดโฆษณาเนาะ ก็เป็น boost ถ้าเป็น ถ้าเราไม่ได้สนามมาเราจะได้นี้แทนนะ ถ้าเราได้สนามเราจะไม่ได้ไอ้นี่ การ์ดใบนี้เลย ทั้งหมดก็มีประมาณนี้แล้วกันสำหรับการ์ดของ ดัมบังเกอร์ดราก้อน ก็ใช้ได้เลย ผมมองว่าที่เราคนจะหากันสักส่วนใหญ่ก็เป็น ไอของกาเกนกัวพาร์ติเชอร์เนาะ นี่กาเกนกัวพาร์ติเชอร์ เขาวาดใหม่ขึ้นมา สวยมาก เพราะแบบเก่า เราไม่มีเนาะ เดี๋ยวเรา มีไอ้ตรงนี้หลังสนาม เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึงนะ นี่ครับ หลังสนามนี่ อันนี้แบบเก่าเนาะ ก็เป็นการเกนกัวพาร์ติเชอร์เนาะ ส่วนแบบใหม่ก็ สวยนะ ผมมองว่าสวยนะ นี่เทียบกัน อันนี้ก็คือแบบเอามือ ผ่านดาบเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบเอามือทุบดาบนี่ ดาบเหมือนจะหักด้วยนะมะ ไม่หักสิ ทุบดาบให้กดลงไปเนาะ อันนี้ก็เป็นความสวยของ การรีเมคการวาดของภาค New Drive เนาะ ถือว่าทำมาได้สวยมากเลย แต่ คุณสมบัติก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมเนาะ ก็เหมือนเดิมอะเพิ่มเติมก็คือมีการวาด รูปแบบใหม่เนาะ งั้นเอาไว้ประมาณนี้ดีกว่า สำหรับ กล่อง ของดัมบังเกอร์ดราก้อนแล้วกันเนาะ โอเค งั้นคลิปนี้เราก็ ลาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับทุกคน ไม่เหมือนเราจะไม่ได้ไอ้เจ้าแฟกด้วยเนาะ งั้นเอาคลิปนี้ไว้เท่านี้ดีกว่าเนาะ แล้วเจอกันครับคลิปหน้า